ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยได้รู้จักกับเชื้อโคโรนาไวรัสใหม่ โควิด สิบเก้า ผ่านทางข่าวและโซเชียลมีเดีย แม้ว่าจะมีการคัดกรองผู้เข้าประเทศอย่างเข้มงวด โควิด สิบเก้า ก็ยังแพร่กระจายเข้าสู่ประเทศไทยในที่สุด ในเดือนมีนาคม รัฐบาลได้ประกาศพรกฉุกเฉิน ปิดการเดินทางเข้าออกประเทศ รวมถึงการประกาศล็อกดาวน์ ปิดห้าง ร้านอาหาร สถานบันเทิง และพื้นที่เสี่ยงต่อการติดเชื้ออีกด้วย โควิด สิบเก้า เป็นโรคระบาดที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างมาก แม้ในเวลาต่อมาเมื่อจำนวนผู้ติดเชื้อลดลง รัฐบาลอนุญาตให้เปิดเรียนในเดือนกรกฎาคมได้ก็ตาม โรงเรียน Khemasiri Memorial School ได้นำมาตรฐานใหม่ หรือ New Normal มาใช้ในการคัดกรองและป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ภายในโรงเรียน โดยกำหนดเป็นมาตรการต่างๆ เช่น การตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียนบริเวณประตูทางเข้าทั้งสองทาง ให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน การเว้นระยะห่างในห้องเรียน และลดความแออัดในโรงเรียน ด้วยการให้นักเรียนระดับมัธยมสลับวันมาโรงเรียน นักเรียนที่อยู่บ้าน ทางโรงเรียน Khemasiri Memorial School ก็จัดให้มีการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับนักเรียน เป็นต้น โดยมีผู้ปกครอง และนักเรียนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และไม่มีการตรวจพบการติดโรคโควิด สิบเก้า ในโรงเรียน Khemasiri Memorial School ต่อมาในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยก็พบกับการระบาดระลอกใหม่ ทางโรงเรียน Khemasiri Memorial School ก็ได้มีการนำมาตรการในครั้งก่อนมาปรับแก้ไข และเพิ่มเติมมาตรการ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อใช้คัดกรองและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในระลอกใหม่นี้
ช่วงนี้จะขอกล่าวถึงเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแพร่ระบาดระลอกใหม่นี้ เรามีข้อจำกัดคือต้องมีจำนวนนักเรียน ยี่สิบห้า คนต่อห้องเรียน ดังนั้นตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก จะต้องมีการขยายห้องเรียนถึง สิบแปด ห้อง ทางโรงเรียนจึงได้จัดการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มาเรียนทุกวัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ และ ห้า สลับวันมาเรียน วันที่ไม่ได้มาโรงเรียนนักเรียนก็จะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นักเรียนจะต้องมาโรงเรียนทุกวัน ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของนักเรียนที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียน จากวันที่ สาม กุมภาพันธ์จนถึงนักเรียนสอบ มีเวลาเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้น และนักเรียนก็จะก้าวออกจากรั้วโรงเรียนไปสู่รั้วมหาวิทยาลัย นอกจากนี้การเรียนการสอนยังต้องคำนึงถึงระยะห่างระหว่างบุคคล คุณครูต้องปรับเทคนิคการสอน กิจกรรมการสอน การวัดการประเมินผลการเรียนรู้ คุณครูจะต้องมีชั่วโมงสอนเพิ่มมากขึ้น และใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้นอีกมากมายเลยนะคะ การแพร่ระบาดระลอกใหม่นี้ เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองและนักเรียนเลือกที่จะมาเรียนในโรงเรียนหรือจะเรียนที่บ้าน โดยการเรียนออนไลน์ คุณครูผู้สอนจะต้องสอนทั้งสองส่วนไปพร้อมกัน ดูแลนักเรียนทั้งสองส่วนทั้งที่โรงเรียนทั้งที่บ้านให้ดีที่สุด การจัดการเรียนการสอนเรามีข้อจำกัดหลายอย่าง แต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรกคือตัวนักเรียน นักเรียนจะต้องได้รับความรู้ มีความสุขในการเรียนเป็นสิ่งสำคัญ
ในระลอกสองนี้ทางโรงเรียนเราก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการของสบคอย่างเข้มข้นนะครับ ส่วนความแตกต่างในระหว่าง รอบระลอกแรกและระลอกสองนี้ ของเรามีความแตกต่างในด้านของการคัดกรองคนเข้าคนออกนะครับ เพราะเนื่องจากพื้นที่ เสี่ยงนี้จะอยู่ใกล้โรงเรียนมาก ทำให้ต้องคัดกรองผู้ที่มีอาการ หรือมีแนวโน้มว่าจะ มีเชื้อนะครับ คัดกรองให้ละเอียดก่อนที่จะเข้าโรงเรียนนะครับ แล้วก็ได้ทำความสะอาดบริเวณ โดยรอบของโรงเรียนทั้ง อาคารเรียนห้องอาหารจุดสัมผัสต่างๆนะครับ อย่างโดยการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อและการเช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ เมื่อเปิดเรียนมาทำการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อในบริเวณต่างๆเป็นประจำให้มีความถี่มากขึ้น ส่วนในตอนเปิดเทอมนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านจะมีความมั่นใจในการเข้ามาเรียนอย่างมีความสุขนะครับ
เราได้สำรวจนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุ่มเสี่ยงนะคะ แต่ว่าเราเน้นนักเรียนที่พักในสมุทรสาครนะคะ ต้องมีหนังสือรับรองสุขภาพจากแพทย์ ระบุว่าไม่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มายื่นให้คุณครูประจำชั้นในวันแรกที่นักเรียนมาโรงเรียนค่ะ การรับส่งนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนมาก่อนเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนจะต้องเดินเข้าทางประตูใหญ่นะคะ ผ่านจุดคัดกรองอุณหภูมิร่างกายแบบไม่สัมผัส แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ โดยมีพนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะ ดูอยู่ตรงนั้น ทีนี้กรณีนักเรียนที่เดินเข้ามาเอ่อเป็นจำนวนมาก ก็เรามีให้นักเรียนเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ มีจุดสัญลักษณ์อยู่ ถ้านักเรียนมาตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ นักเรียนก็จะมีทางเข้าสองทางค่ะ มีทางประตูเล็กนะคะ แล้วก็มีทางประตูใหญ่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เออผู้ปกครองก็จะส่งนักเรียนได้ที่ปากทางและให้นักเรียนเดินเข้ามา ทั้งสองจุดนี้จะมีคุณครูดูแลอยู่นะคะ จุดละสองท่าน คุณครูก็จะให้นักเรียนผ่านจุดคัดกรองอุณหภูมิร่างกายแบบไม่สัมผัสนะคะ แล้วก็นักเรียนไปสแกนใบหน้าด้วยถ้าเข้าทางประตูเล็ก จากนั้นนักเรียนก็มาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ถ้าเกิดเราพบว่านักเรียนมีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ ถ้านักเรียนมากับผู้ปกครองก็ให้ผู้ปกครองรับกลับบ้านเลย แต่ถ้านักเรียนไม่มีผู้ปกครองมาด้วย เราให้นักเรียนนั่งรอผู้ปกครองที่ศาลาพักผู้ปกครองนะคะ โดยมีคุณครูพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ สำหรับผู้ปกครองที่จะมารับนักเรียนนะคะ ผู้ปกครองก็ต้องเดินเข้าโรงเรียนได้ทางประตูใหญ่ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ผู้ปกครองต้องผ่านจุดคัดกรองอุณหภูมิร่างกายแบบไม่สัมผัส รอรับนักเรียนได้ที่อเนกประสงค์ ศาลาพักผู้ปกครอง และศูนย์อาหารเท่านั้นค่ะ ส่วนนักเรียนนะคะที่จะเดินออกจากโรงเรียนหรือกลับบ้านนะคะ ได้ทางประตูเล็กตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ การเข้าแถวของนักเรียน นักเรียนเว้นระยะห่าง แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ แต่ถ้าวันไหนมีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานก็คือเกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ให้นักเรียนเข้าแถวที่หน้าห้องเรียนโดยเว้นระยะห่าง และเราจะงดกิจกรรมกลางแจ้ง ที่ศูนย์อาหารนะคะ นักเรียนนั่งเว้นระยะห่างตามจุดสัญลักษณ์ที่ฝ่ายอาคารสถานที่ติดไว้ บางโต๊ะนั่งได้สามที่นั่ง บางโต๊ะได้สี่ และบางโต๊ะได้หกที่นั่ง ตามสัญลักษณ์ที่ติดนั้นเลยค่ะ
ฝ่ายประจำกำหนดการเข้าเรือนนอนและขั้นตอนการปฏิบัติของนักเรียนประจำ เพื่อที่ให้นักเรียนได้ปฏิบัติได้ถูกต้องเป็นแนวทางเดียวกันนะคะ จากนั้นการสำรวจนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอย่างเช่นจังหวัดสมุทรสาคร เราได้แจ้งผู้ปกครองนักเรียนให้ทราบขั้นตอนการปฏิบัติ คือให้นักเรียนไปตรวจคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า จากโรงพยาบาล เพื่อนำหลักฐานมาแจ้งให้ฝ่ายประจำทราบ แล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานตรวจสอบภายหลังนะคะ เพื่อความสบายใจของนักเรียนผู้ปกครองที่อยู่ในโรงเรียนจะได้มีความอุ่นใจว่าเราได้มีมาตรการแล้วก็การป้องกันที่ดีขึ้นนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเข้ารายงานตัวทุกครั้ง ฝ่ายประจำเราก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย แล้วก็ให้นักเรียนจดบันทึก ทุกครั้ง แล้วเราก็มีการแจ้งให้นักเรียนทุกคนเขียนไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราถึงวันที่นักเรียนเข้าเรือนนอน โดยละเอียดนะคะว่าแต่ละครั้งที่นักเรียนไปในสถานที่ต่างๆ ในระยะเวลาที่นักเรียนหยุด นักเรียน ต้องบอกให้ละเอียดนะคะว่าการเดินทางของนักเรียนเป็นแบบไหนไปรถสาธารณะหรือว่ารถยนต์ส่วนตัว นะคะ อันนี้ก็เพื่อเป็นหลักฐาน ไว้ตรวจสอบภายหลังได้นะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าเรือนนอนเนี่ยเราก็ได้มีการแจ้งให้พนักงาน บนเรือนนอนทำความสะอาด เตียงตู้ บริเวณ เรือนนอนทั้งหมดนะคะ พร้อมทั้งมีการพ่นยาฆ่าเชื้อ เพื่อให้ผู้ปกครองได้สบายใจว่า โรงเรียนของเราประจำของเรา ปลอดภัยแล้วก็ปลอดเชื้อนะคะ การจัดเตียงนอนก็มีการเว้นระยะห่าง และเราก็ยัง จัดห้องนอนแยกสำหรับพื้นที่เสี่ยงอย่างเช่นจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดสมุทรสาคร โดยให้กักตัวเพิ่มอีก สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันที่นักเรียนเข้าเรือนนอนนะคะ การเข้าแถวในตอนเช้า ตอนเย็น เราก็มีมาตรการโดยการให้นักเรียนเนี่ยยืนเว้นระยะห่าง ตรวจอุณหภูมิ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งแบบถูกวิธีนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ก่อนที่นักเรียนจะไปทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ อย่างเช่น การนั่งรับประทานอาหาร เราก็จัดที่นั่งให้นักเรียนนั่งโต๊ะละไม่เกินสามคน แล้วให้เว้นระยะห่าง การนั่งทำการบ้านในห้องทำงานนะคะ นักเรียนก็นั่งโต๊ะละไม่เกินสามคนเช่นกัน โดยเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ขณะอยู่บนเรือนนอน นักเรียนก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเช่นกัน เว้นระยะห่างจนกว่านักเรียนจะเข้านอน ในเดือนกุมภาพันธ์นั้น เราได้มีการ ขอความร่วมมือกับผู้ปกครองและนักเรียนในการรับเยี่ยม ในช่วงเดือนนี้ ถ้าไม่มีความจำเป็นผู้ปกครองสามารถให้นักเรียนเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนได้ตลอดเวลา งดนักเรียนประจำมัธยมปลายออกไปเรียนพิเศษนอกโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยและการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นทางโรงเรียนอนุญาตให้นักเรียนออกไปเรียนพิเศษได้ตามปกติค่ะ
สำหรับมุมมองความคิดเห็นของผู้ปกครองที่สะท้อนผ่านเครือข่ายนะครับเกี่ยวกับปัญหาการเรียนการสอนในช่วงของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เปิดภาคเรียนที่สองมา ส่วนใหญ่ผู้ปกครองจะมีความกังวลใจในเรื่องของการเรียนของบุตรหลานนะครับเนื่องจากโรงเรียนมีการปรับแนวทางการเรียนการสอนซึ่งต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารของโรงเรียนนะครับที่ได้ยืดหยุ่นให้ผู้ปกครองมีและเด็กมีทางเลือกว่าถ้าอยากมาเรียนที่โรงเรียนก็สามารถเลือกได้ถ้าอยากเรียนออนไลน์ที่บ้านในลักษณะเรียลไทม์กับเพื่อนในห้องก็สามารถเลือกได้เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนเหล่านี้มันทำให้เด็กสามารถที่จะติดตาม แต่ละวิชาได้เท่ากับเพื่อนที่มาเรียนที่โรงเรียนเป็นการลดความเสี่ยงนะครับลดภาระของโรงเรียนในการที่จะเพิ่มความเสี่ยงก่อการติดเชื้อโควิดภายในห้องเรียนในโรงเรียนนะครับดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะเกิดความรู้สึกผู้ปกครองเพิ่มเติมขึ้นมาอีกว่า แล้วเด็กเนี่ยเมื่ออยู่ที่บ้านแล้วเขาเรียนเต็มที่เหมือนเพื่อนในห้องไหมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องขอความร่วมมือในฐานะของเครือข่ายนะครับต้องขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านช่วยกันสอดส่องบุตรหลานให้ข้อคำแนะนำที่เหมาะสมแก่บุตรหลานท่าน นะครับโรงเรียนเอื้อประโยชน์ให้กับบุตรหลานของท่านเท่าที่ทำได้แล้วจริงๆซึ่งหลายโรงเรียนอาจจะไม่มีขนาดนี้นะครับแต่นี่ทุกวิชาทุกระดับชั้นมีการถ่ายทอดสด ผ่านเรียลไทม์ในห้องเรียนไปสู่บุตรหลานของท่านที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็เหลืออยู่แต่พวกเราละครับในฐานะผู้ปกครองที่จะร่วมมือกันในการให้คำแนะนำที่เหมาะสมแก่บุตรหลานท่านเพื่อให้สามารถที่จะ ได้รับข้อมูลทางวิชาการแล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่จะต้องไปสอบแข่งขันต่อไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นป หก ม สาม หรือม หก นะครับ ก็ต้องเข้มงวดกวดขันให้คำแนะนำเป็นพิเศษนะครับ ในความรู้สึกของผมที่ผ่านมาก็ต้องตอบว่าโรงเรียนก็ทำได้ในระดับที่ดีเลยนะครับนะครับขอขอบพระคุณครับ
อย่างไรก็ตามมาตรการป้องกันเหล่านี้จะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือ และการอุปการะจากท่านผู้ปกครอง ครู และนักเรียนทุกคน ทางโรงเรียน Khemasiri Memorial School ขอขอบคุณ ผู้ปกครอง ครู และนักเรียนทุกท่านมาณที่นี้ ที่ให้ความร่วมมืออย่างดีในมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทำให้การเรียนการสอนในปีการศึกษานี้ดำเนินไปได้ด้วยดี ท่ามกลางสถานการณ์อันไม่ปกติในปีนี้